ความเดิมตอนที่แล้ว วัตถุประสงค์เพื่อใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์สมองกลทุกตัว และมีกระบวนการเรียนรู้แบบ scope งานใช้ Blynk ที่ power สองพัน เท่านั้น โมเดลของเรามี Protect Care และ Main Function ตอนนี้หลักในการออกแบบของเราเป็นดังนี้ ในการเลือกใช้ฟังก์ชัน
การเลือกโหมด สามารถกดที่สวิตช์ตัวแรกนี้ได้ เมื่อเลือกโหมดเสร็จแล้ว ก็กดตกลงที่ปุ่มนี้
ต่อไป Protect Function
โปรแกรมป้องกัน เริ่มต้นโปรแกรมป้องกันจะทำงานด้วยการเชิดหน้าขึ้น เพื่อเป็นการรับค่าเซ็นเซอร์ของอินฟราเรด หากมีวัตถุเข้าใกล้หรือมีอะไรวิ่งผ่านจะมีการแจ้งเตือนทั้ง แอล อี ดี และแอป Blynk สามารถกดรีเซ็ตได้โดยการกดปุ่ม On หากมีเสียงดังเกิดขึ้น ก็จะทำการแจ้งเตือนเช่นเดียวกัน เห็นไหม แจ้งเตือนด้วย
ฟังก์ชัน Care
เริ่มต้นทำงาน หุ่นยนต์จะทำการเตรียมพร้อมเซ็นเซอร์ ทำการกดเพื่อเลื่อนขา เซ็นเซอร์วัดความชื้นจะทำการวัดค่าและส่งแบบเรียลไทม์ ดังนี้
โดยมีไฟแสดงค่าความชื้น สาม ระดับ
และนี่คือความชื้นของมือที่แตะเซ็นเซอร์ นอกจากจะแสดงผลใน Blynk แล้ว ยังแสดงผลที่หน้าจออีกด้วย
สุดท้าย ฟังก์ชันเมน
ในระบบขับเคลื่อนมีเซ็นเซอร์วัดระยะใกล้ด้วยอัลตราโซนิก เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ ค่าก็จะแสดงเป็นเรียลไทม์ขึ้น Blynk และหน้าจออีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถวัดระยะด้วยอินฟราเรด เพียงแค่เลื่อนบาร์ให้เซ็นเซอร์ขึ้นมา แบบนี้ และก็วัด ค่าที่จะแสดงทั้งซ้ายและขวาจะปรากฏที่หน้าจอ และอีกเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ อยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิจะทำการวัดอุณหภูมิของห้องหรือสิ่งแวดล้อม ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส เราจะลองเพิ่มกัน และนอกเหนือจากนี้สามารถบังคับให้ไปซ้ายและขวาโดยใช้จอยบน Blynk เพื่อบังคับให้เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้ เช่น
ฮีโร่ตัวจริงของเรา บลิงค์
เราสามารถสั่งเปิดปิดไฟได้ผ่านแอป Blynk แบบนี้